แต่ทั้งหมดเนี่ยผมก็กลับไปที่จุดเดิมที่เคยพูดมาตลอดในช่วงอาทิตย์ที่แล้ว
นะ อือฮึ
ณ ขณะนี้เนี่ยปัญหาความขัดแย้งจนบานปลายไปถึงขั้นสงครามเนี่ยมันเกิดมาจากแค่สองตระกูล
อือ อืม
ผมยกตัวอย่างรูปธรรม สมมติว่าหมู่บ้านสองหมู่บ้าน
ครับ
มันทะเลาะกันด้วยเหตุที่ไอ้ผู้ใหญ่บ้านสองคน
อ๋อ
แล้วก็ลูกของมันเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยนะ
อ๋อ ลูกผู้ใหญ่บ้านกับลูกผู้ใหญ่บ้านมีปัญหากัน
แล้วก็ไอ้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 พ่อของสมมติผู้ใหญ่บ้านคือลูกก็แล้วกัน
อืม
แต่ว่าพ่อของไอ้สองคนเนี้ยมันทะเลาะกัน
พ่อของผู้ใหญ่บ้าน
อ่ามันทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอีกต่างหาก
แล้วมันก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ
<chuckles> อืม อา
แล้วจู่ๆเนี่ยมันก็เกิดเหตุอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม
ถามว่าคนเดือดร้อนตอนนี้คือใคร คือลูกบ้าน
ก็คือคือลูกบ้าน จากที่เคย อ่าไป
เคยค้าขายกันเคยไปมาหาสู่กัน
อา เอ่อ เอ็งมาเด็ด อ่า ผักรั้วบ้านฉัน ฉันไปเด็ดของเอ็งบ้าง
อ่า
ก็ถือว่าเด็ดกันไปเด็ดกันมาก็ปกติ
ฮะ ฮะ ทีนี้ถ้าคุณจะบอกว่าให้มันกลับมาอยู่ในสภาพแบบเหมือนเดิมได้เนี่ย
อา อือฮึ
คุณว่าตัวปัญหามันคือใคร
อ๋อ ก็ผู้ใหญ่บ้านแหละครับ นะครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้คุณบอกว่าเฮ้ยมันมันบ้านมันเราไปยุ่งไม่ได้เอาเราก็ยุ่งบ้านเราสิ
นะครับ อืม อ่า เพราะว่าร
ก็บ้านเราก็คือก็ออกมาสิ
อา อือฮึ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเลิกเป็นได้แล้วนะพ่อผู้ใหญ่บ้านกลับไปเลี้ยงหลานซะ
ครับ อือฮึ ทีนี้ลูกบ้านไม่หือไม่อือกัน ก็เลยกลายเป็นว่า
อ่า
ก็ต้องยอมรับสภาพที่เกิดขึ้น
ก็เราก็ไปเนี่ยไปไม่รู้อะไรกับกับพ่อผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืม อืม
เราก็วืดวืออยู่อย่างเนี้ย
ก็
ผู้ใหญ่บ้านโดนพักรักษาบอกว่าเฮ้ยหยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
เราก็ไปให้ไอ้ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาปกครองชั่วคราว
โอ้ โอ้
อ่า
แล้วตก
แล้วเราเคยมีหน่วยรปภ
ครับ
หัวหน้ารปภก็ด้านไปพักไม่ตั้ง
อ๋อ
ไปเอารอง
อืม
รองรปภ
ผู้ ผู้ช่วย รปภ
ผู้ช่วยรปภมาดูแล
อันนี้เป็น
บ้านเรา
เป็น หนึ่ง เนี่ยมันมีปัญหาซ้อนปัญหา
อืม
นะ ปัญหาเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ใหญ่บ้านกับ อ่า พ่อผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แต่เสร็จแล้วเนี่ยลูกบ้าน
อืม
นะครับ ก็ดูเหมือนยอมจำนนยอมรับสภาพที่จะอยู่ใต้อานัตของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
และก็พ่อผู้ใหญ่บ้านที่ทรงอิทธิพล
อืม
นะครับ
อืม
อา ถ้าลูกบ้านยอมก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้อะสิ
ก็อยู่กันไปอยู่กันไปอ่าแล้วเป็นไงล่ะ
เออ อืม
อ่าไอ้ที่เปิดตอนต้นนะโอ้ยไม่มีปัญหาหรอกผมการันตีไม่มีสงครามนาทีนี้พูดไง
อืม พี่โก้ผม
จะพูดยังไงตอนนี้
อ่าอยู่ทำงานจัดรายการมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีปัญหาเลยนะพี่นะ
อ่าอ่า
นะ แต่ทำไมมันเพิ่งมามีปัญหา
ที่พูดแล้วมันขึ้นว่ะ
<laughs> ไม่เอานะ เดี๋ยวผม ถ้าผมขึ้นน่ะพี่ดึงได้ แต่ถ้าพี่ขึ้นนะ นะ ผมอะไม่ได้ดึงอะ ผมขึ้นตาม <laughs>
ไม่ก็โอ้โหเตือนแล้วเตือนอีกแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเรื่อง ตอนนี้คือสงครามจริงนะ
สงครามแล้วของจริงแล้ว
ไอ้สงครามเศรษฐกิจเนี่ย
โอ้โหนั่นก็หนักพอแล้ว
ก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่
อ่า
แล้วเราไม่มีผู้นำตัวจริง
เอางี้พี่ก็ ผมเห็นอ่าคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อสักครู่นะ จริงๆเนี่ยไม่ต้องมาทำเสียงเข้มไม่ต้องมาหาประโยคนั้นประโยคนี้มาพูดอ่ะถ้าคุณเสียสละด้วยการลาออกอันเนี้ยไม่มีรายการที่ไหนพูดนะ
ใช่
<laughs> มีรายการเนี้ย
ผมพูดมาหลายทีแล้ว
คือถ้าคุณลาออกเนี่ยนะฮะนั่นแหละคือเป็นการเสียสละโดยที่ไม่ต้องไปให้ใครต้องเดือดร้อน
ฮะ
นะคุณน่ะลาออกคนเดียวแล้วกระบวนการที่มีอยู่ก็สรรหาคนที่มาตามครรลองของกติกานี่แหละ
แล้วแล้วพูดก็พูดนะถ้าเกิดคุณยื้ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะไอ้ไอ้ที่คุณพูดกันอยู่เรื่อยเนี่ยพักหลังเนี่ยว่าเนี่ยเดี๋ยวไปเข้าทางเดี๋ยวโดนแอนแอนโดนปฏิวงป้ฏิวัติ
โอ ไออย่างที่ทำอยู่นี่แหละอ่า
มันจะมา มันจะมา
อ่า
แต่ถ้าคุณจัดการซะภายใต้ระบบเนี่ยมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยก็
อืม อืม
คุณก็นายกก็แสดงความรับผิดชอบลาออกว่าจากไอ้กรณีคลิปลุงหลานนี่แหละบานตะโล่มาจนถึงนาทีนี้จนเกิดสงครามแล้วเนี่ยเพราะนั้นดิฉันขอแสดงความรับผิดชอบลาออกจัดตั้งรัฐบาลใหม่
อืม โอ้โห ไอเนี้ยจะได้ใจในสถานการณ์แบบนี้เพื่อให้เห็นแก่บ้านเมืองนะให้บ้านเมืองมันเดินหน้าต่อไปได้
อ่า อืม อ่ะแล้ว
ไม่ใช่เป็นบ้านเมืองที่ขาดหัวแบบเนี้ย
แล้วคุณก็เพิ่งไปมีปฏิญญาณไออิสตินกันเนี่ยว่าคุณจะกอดสิบเอ็ดพรรคต่อไปเนี่ยล็อกได้เนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณล็อกได้คุณจะกลัวอะไร
อืม ก็ล็อกกันไว้ดิ อ่า
คุณก็ลาออกเสร็จคุณก็ตั้งอาจารย์ชัยเกษมแล้วคุณก็สิบเอ็ดพรรคก็เดินหน้ารัฐบาลแบบเต็มตัว
อืม นั่งเต็ม เออนั่งเต็มก้นเลย
เออ
ไม่ต้องเป็นครม.
ใช่ไหม
ที่ไร้หัวขาดหัวแล้วก็มีนายกที่ทำหน้าที่รักษาการ เนี่ย
อืมแล้วทุกอย่างมันก็เดินเข้าสู่ระบบที่มันควรจะเป็น
จะได้เต็มตัวไง ทรัมป์จะได้ยกหูหาถูกเลย
แล้วก็ ถูกต้อง
ฮัลเซ่ฮัลโหล ใช่
มิสเตอร์ชัยเกษม
โอ้ yes อ่าอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนี่อ่าจะต่อสายหาใครก็ไม่รู้จะโทรหาใครดี
ไม่รู้หาใคร
นะมันคือ
ทุกวันนี้ปวดหัวอยู่
อันนั้นคือเรื่องของสงครามเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะฮะแต่เสร็จแล้วเนี่ยนะมาเจอของจริงเข้าตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าลูกบ้านจะได้รู้สึกกันบ้างหรือยังว่าปัญหาของประเทศมันอยู่ที่ไหนพี่โก้
ไอ้ผู้ช่วยหัวหน้า
รปภ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกวันเนี้ย
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ที่มารักษาการเนี่ยจะกล้าสั่งอะไร เอาจริงวะ
แต่ก็ผมได้บอกไง
ถ้าก็ต้องไปถามเสมียนประเทศแล้วประเทศไทยมันน่ารันทดไหมให้เสมียนประเทศมาดูแลประเทศ
อ่า
ทั้งนั้นที่ตัวเองบอกว่าเป็นเสมียนประเทศ
อ่าเนี่ยผมบอกพี่โก้อย่ายุเนี่ยผมไม่ได้ดึงพี่นะนะ <laughs> อย่ายุเลยยุตาม
คือมันประหลาดที่สุดในโลกใบนี้แล้วล่ะเราให้คนที่บอกว่าเป็นเสมียนประเทศมามีอำนาจเหนือรัฐบาล
อ่า อ่า โอ้ ครับ
ประหลาดมหัศจรรย์มาก
ก็เอาเอาเป็นว่านับตั้งแต่มีประเทศไทยเป็นต้นมา
ฮะ
เราไม่เคยอยู่ในภาวะแบบนี้
โอ้
วันนี้ผมไม่ได้ยุ
ปวดหัว
นะบอกแล้วพี่โก้จะชวนคุยเรื่องนี้นะพอชวนคุยแล้วมันจะยาว นั่นคือนับตั้งแต่ประเทศไทยมาเนี่ยเราไม่เคยหนึ่งไม่เคยเจอปัญหาหนักหนาสาหัสเท่านี้
อืม
สองพอเจอปัญหาหนักหนาสาหัส เราไม่เคยมีภาวะที่ประเทศขาดผู้นำแบบนี้
อืม
อันนี้แหละคือปัญหามันซ้ำเติมปัญหาซ้อนปัญหา
ผมผมเนี่ยเข้าใจนะว่าวิธีคิดของ เอ่อเสมียนประเทศเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะใช้เวลาห้วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเนี่ยเขาต้องการจะกำชับอำนาจ
อืม อืม
ทั้งในเชิงการเมืองทั้งในเชิงการบริหารราชการแผ่นดินเขาถึงสอยข้าราชการที่
ครับ
เขามองว่าเป็นคนอีกฝั่งหนึ่งพวกนี้สอยแหลกในช่วงที่เราเห็น
ครับ
เพื่อที่จะกระชับอำนาจแล้วก็กะว่าจะเดินหน้าในช่วงสัก สองสาม เดือนนี้ ให้สถานการณ์มันนิ่งแล้วก็พอหลังจากถ้าเกิดมีคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยเขาน่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์หลังจากนั้นได้
ครับ
แต่ มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วฮะการเมืองไม่หนึ่งบวกหนึ่งฮะณขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้
อืม
ไม่มีอะไรดีไปกว่าสิ่งที่ผมบอก
อืม
ถ้าคุณเลือกเส้นทางนี้คุณยังไปต่อได้ผมเชื่อ
ครับฮะ
นะฮะ
แล้วที่ผ่านมามันน่าจะเป็นบทสรุปนะตั้งแต่คุณกลับมาเมื่อ
อืม
ยี่สิบสอง สิงหาคมปีที่แล้ว มีหลายๆเรื่องไม่ต้องย้อนไปไกลแม้กระทั่งคำพูดไม่กี่ประโยคที่เราเอามาเปิดเข้ารายการเนี่ยพูดยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย
ใช่
นะเพราะนั้น
วันที่เก้ากรกฎาคมวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่
นะ สิ่งที่ วันนี้ยี่สิบสี่ นะก็สิบสามวัน
เออ
สิบสาม สิบสี่ วัน เพราะนั้นสิ่งที่คิดแล้วก็สิ่งที่อยากให้เป็นเนี่ยมันสวนทางกับความเป็นจริงอยู่ตลอด ดังนั้นเนี่ยถ้าจะวางแผนอย่างที่พี่โก้บอกนั่นเนี่ย คือดูเหมือนจะกลืนกินตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะและเชื่อเถิดรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในวันนี้ถึงแม้จะโยนประเด็นนี้เข้าไปสู่ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ผมเห็นสภาวันนี้แล้วก็เกิดอาการปลงสังเวชด้วยเหมือนกัน
อืม
อาจารย์วันนอร์ต้องขออาจารย์ขออภัยอาจารย์ไม่ได้ขอเอง ก็ต้องมีตัวช่วยส่งสัญญาณว่าขอพักประชุมสิบนาที
อืม
อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้
ไม่มีรอง
นะ อีกฝั่งไม่รู้พักทำไมเนี่ยมันกำลังจะเดินหน้า
ไม่มีรอง
อาจารย์นั่งมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็ต้องผมต้องทำหน้าที่คนเดียว เพราะอีกรองหนึ่งไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะอีก
วันนี้ไต่สวนเนี่ยนะ
นะวันนี้ไต่สวนอีกรองหนึ่งก็เพิ่งจะแต่งตั้งต้องรอกระบวนการรอขั้นตอน ก็เลยต้องขอพักการประชุมสิบนาทีให้อาจารย์ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาว่าใหม่เนี่ยสถานการณ์ของประเทศไทยวันนี้ไม่ใช่ว่าออกแบบให้มันเกิดแต่มันเป็นอย่างนี้แล้วจะอยู่กันอย่างนี้ได้ยังไงพี่โก้ครับ
อืม อืม แล้วแล้วลักษณะที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ยนะผมการันตีเลย เรตติ้งของพรรคคุณเนี่ยหมายถึงพรรคเพื่อไทยนะรวมทั้งเรตติ้งของรัฐบาลเนี่ย้
อืม อืม โอ
ไม่เหลือแล้วฮะตอนเนี้ยไปถามคนสิบคน
อืม
คำตอบผมว่าเผลอๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกลาออกเถอะ
อืมอ่ะผม
เพราะว่ามันมันสถานการณ์แบบนี้มันมันต้องมันต้อง โชว์อะไรบางอย่างแล้วอ่ะ
คือจะ ความเป็นวีรสตรีที่แม้จะมีมากหรือน้อยก็ตามมันจะเกิดขึ้นตอนที่คุณแสดงความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองไม่ใช่เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อพรรคหรือต่อตัวเองตอนนี้ที่อยู่เนี่ย ลองคิดดูกลับบ้านจากฉะเชิงเทราเนี่ยมานอนกอดลูกแล้วคิดดูที่ว่าระหว่างเราอยู่และถ้าเราตัดสินใจไปเนี่ยอะไรที่จะเกิดมรรคเกิดผลต่อบ้านเมืองมากกว่า